ไหนอาเธอร์อาเธอร์จุดเทียนลอยน้ำใช่ไหมครับ
เอาแบมือแบมือ
อาเธอร์เป็นเด็กชายวันพุธ
เอาไปลอยน้ำ เอามือจุ่มลงไปอย่างนี้นะกดลงไปอย่างนี้นะ
จุ่มจุ่มลงไปเลยลูก
วางไว้
เอามือเอามือลงไปลงไปในน้ำเอาปล่อยปล่อยปล่อย
วางไว้
<laughs> หยิบขึ้นมา
แล้วทำไมไม่ค่อยๆวางล่ะจมมาดิ
เอามา
ค่อยทีนี้ค่อยๆวางนะ
อ่ะแม่
ร้อน
ว้าว
เธอรอก่อนของเธอมันเปียก เอามา
อ่ะไม่ต้องดัน
มาอาเธอร์มานี่
เอาเธอเดินแล้วลูกไปลอย
เอามือเอาวางบนมืออย่างนี้เอาวางบนมืออย่างนี้ ค่อยๆมันไม่เดือดมันไม่เดือด
พอช่วยลูกด้วย
ค่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว
พอระวัง พอระวัง มันร้อนมือ
มันแน่น
หนอกแคว
ประมาณ
แก้วหนึ่งค่ะ
เดินผิดแถว
ไปที่ตรงไปที่ ตรงไปที่
ไม่มีคน
ไม่ใช่มี
พาแม่ไปฉี่ ของบ้านเราอีกแล้วก็เหลือแต่ปลากระวายแล้ว
อืมใช่
ปลาอื่นก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวมันจะหกหมด
ตรงนี้แหละครับใกล้เนี่ยน้องได้ใกล้เห็นไหม อาเธอไม่ต้องกลัวลูกไม่ตก อันนั่งยองๆน้องนั่งยองๆโอเค
ไปนั่งนี้
โอ้โห เต็มเลยอ่ะ
มันกระเด็นมาเอาน้ำใส่เธออะ
อืม
ปลาตาตาตาฟ้า
มันดูดจับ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 เลยดูดิ เฮ้ยมีปลาตะเพียนด้วย
ว่าจะกินได้ หวังว่า
พ่อเห็นไหมบอกแล้วว่ามันอยู่ได้น้ำอย่างเงี้ย
นู่นเดินไปตรงนั้น อืมน้ำเขาดี
ก็เขาน้ำวน
น้ำ น้ำเรามันไม่ดี
น้ำมัน อุ้ยอาเธอร์เนี่ยใจร้ายมากเลย ไปทางนู้นน้อง
ปากนี่แบบ แหลมเลยอ่ะ
เอออย่างกับชูนิโอ
เดือด
ใน ในในโดเรมอน
มีปลาอะไรด้วยเนี่ย เหมือนปลาหมออะไรเลย
อืม
จับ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 เนี่ย
อย่างกับกล้วยจับ
ไอโยนลง
โยนมาแล้ว
อย่างกระดูด
ไปเลย
โอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยตัวใหญ่นู่นเลย นู่นอะไรไม่รู้เธอสีดำดำหางยาว ไปกันแล้ว
ตัวอะไรมันกินน่ะ
อุ้ยตัวนั้นน่ารักจัง หาง
ตัวอะไรมันกินน่ะ มันเนี่ยแม่มันกินเนี่ยเห็นไหมน้ำมันกิน น้ำมันกินเฉย
เอาไว้เร็วคน
มันแกล้งๆไง
มันเยอะมันใส่ไม่เยอะ
แล้วมันก็ให้ปลามาแอบกินอยู่ตรงเนี้ย
เขาใส่ให้เยอะอะไรเธอแกล้งอ่ะ
มันมีปลาตัวเล็กๆนี่มันกินใหญ่เลย ปลากระดี่เหรอ
พอแล้วพอรอก่อนรอให้เขากินให้หมดก่อนลูก
เอาไว้ตรงนี้
อุ้ยตัวใหญ่เนี่ยเธอให้ตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยวมันอ้าปากอะเธอให้เขาเลยเนี่ย
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยตัวขาวเนี่ย
เอาปากเหรอเอ
อืม
อ
ให้อย่างใกล้ชิด
ให้แบบปั่นๆให้เหมือนไม่ให้อะดูดิเอางับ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 ให้มันมาแย่งกันเราตรงตรงไม้อะ ไอตัวนั้นหอมแก้มกันนั่นแหละ
อุ้ยที่ตัวยังใหญ่เธอน่ากลัวจัง
ตัวนี้ใหญ่มากเลย
เออพอจับขึ้นมาดิ
มันดูดนิ้ว
มันไม่กลัวด้วยนะ
ไม่กลัวเลยจิ้มมันได้ เนี่ยดูดิ
ไม่กลัวคน
เต็มเลยตรงเนี้ยไม่กล้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ดู ตัวใหญ่เลยหิวหิวหิว ป้อนป้อนมันเลยป้อนมัน ป้อนมันเงี้ย
ป้อนตัวใหญ่อะพ่อตัวใหญ่อะ
นี่พ่อป้อนให้ดู
นี่นี่ตัวใหญ่มาแล้ว
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ตัวใหญ่สีส้มเมื่อกี้ไปแล้วกลับไปแล้วเก็บ
ล่อมันก่อน โอ้ยปลาตัว
โอ้โห น้ำกระเด็นใส่
นี่
แกงน้ำกระเด็นใส่เลย
โอ้ยนี่เหอะ นี่นี่นี่ป้อน
เอากลัวคน
ป้อนมัน ป้อนมันเนี่ย
อ้าวเอาไม่
อืม
กินกัน
ตัวมันเล็กอะปากมันเล็ก ไม่เหมือนปลาสวาย ปลาสวายนี่ยัดเข้าไปในปากได้เลย
อะไรอยู่ครับตอนนี้
ปรุงอาหารอยู่ครับ
ปรุงอาหาร
นี่คืออะไรล่ะครับ
กระต่ายลูกกระต่ายระวัง นั่นแหละกระต่ายเอาปิดไว้มันคม ใช่ครับ
ไม่ได้เปิดปิดไม่ได้เขาเปิดทิ้งไว้
มีอะไรครับเลยเปิดเปิดให้แม่หน่อยี
ของด
ของดี ว้า มีโกด ตัวหน้า
เจ้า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 
กวน
เจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้า